สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนายสัตดรเรืองรัตนากรนะคะ ชื่อเล่นชื่อปอนค่ะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ สาขานิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ค่ะ อยู่ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ สถานที่ที่ชื่อชอบที่สุดในมหาลัยนะคะก็คือลานวงกลมค่ะ เพราะว่านั่งปุ๊บนะคะ ลมสบายเย็นปิ๋วเลยค่ะโอ้ยดิฉันชอบมากเลยค่ะนั่งที่ไรก็จะได้เย็นได้แบบเย็นสบายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เสียนิดนึงค่ะ มีกลิ่นเหม็นๆ ข้างๆ นิดๆเองค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็ที่มาสมัคร BU Ranger นะคะ ก็เพราะว่าอืมอยากมีประสบการณ์ด้านพิธีกรมากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่อยากแสดงออกค่ะอยากอ้าวเฮ้ยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมโหวตให้น้องปอนนะคะ อย่าลืมค่ะ น้องปอนค่ะเอาละค่ะสุดท้ายนะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ค่ะ